สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฝรั่งมาเก็บเชอรี่ที่สวน
ของเราเองเนาะ
ของเราเองแสดงแล้ว
ไม่ได้เก็บของแม่
นกมากินแล้ว
สวัสดีจ้าทุกคน มาเก็บบักเชอรี่สวนของเจ้าของอะจ้ะ แดงละจ้ะสุกละจ้ะพวกเราเทิง นี่ต้นของเจ้าของได้จ้ะเนี่ยต้นน้อยๆ ไปไปเก็บของแม่ยา ในฝรั่งขึงเทิงเก็บนะน้ำเห็นบ่
โอ้โห
พวกเรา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  คนจ้ะตรงนี้ ไปแดงแดง
ไหนขึ้นมากันบน
ขึ้นข้างบนได้ไหมน่ะ
ขึ้นมา
ฝรั่งจะขึ้นต้นไม้ ต้นว่าสูงหรอจ้ะของเจ้าของต้นน้อยๆ แต่ว่าก็บ่ดกปานใดจ้ะแต่ก็โอเคจ้ะ มันพอได้เก็บกินนะจ้ะ
โอ้โหเต็มข้างในเมีย
โหข้างในเยอะอยู่เด้อแต่ว่า
เยอะเยอะเยอะ
คนนะ
มากะละมัง
เอากระมังเหรอ
Ja.
แป๊บนึง
นี่ทุกคนเต็ม เต็มเล็ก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 
ต้องเจ้าของเองอ่ะจ้ะ
เฮ้ย
นี่สูงอ่ะจ้ะพอเห็น ล่างขึ้นแรงเทิงอ่ะจ้ะเก็บ แมนอยู่ข้างล่างอ่ะจ้ะ
นี่
อือฮึ
เล็ก
ใช่นี่
ๆอันนี้เชอรี่เล็กๆมาเป็นอ้วน
มันก็อ้วนอยู่เด้อหน่วยบักใหญ่นึง บ้านไม่อ้วน มันเด้อถ่ายเท่าไหร่
โอ้โหโอ้โหยังนี่
ไหน
ยังนี่
โอ้เป็นพวงบักใหญ่เลยคนน่ะ
ขึ้นก่อน
ขึ้นดีๆเด้อเดี๋ยวตก
<laughs> เก็บแล้ว
ฝรั่งเก็บ เออ จับดีๆนะ
Ja, ja, คนไทย
อย่าอย่าคนไทยเอาสัน
Alles gut. Alles gut คนไทย
บ่ดกหรอกจ้ะต้นของแหวนต้องต้นของแม่ยาจังดกจ้ะ คนน่ะ โอ้ยนกกินละจ้ะ
เรากินเร็ว
ตั้งเถอะให้นกกินนะ แบ่งแบ่งกันไม่เป็นไรหรอก ผู้ใดว่า
ฝรั่งอยู่
ฝรั่งอยู่ว่าสันว่า <laughs> ผู้ใดว่าฝรั่งอยู่ว่าสันว่า มันที่ขาฝรั่งก็เยอะแยะเต็มไปหมด ข้างล่างก็เต็มไปหมดจันเนี่ยจ้ะ นี่เยอะแยะ นี่เยอะแยะนู่นนะ
เนี่ยเก็บที่ผมได้เก็บ
มันแดงๆเต็มอยู่ ฝรั่งเก็บ เห็นพุงผู้ใดว่า
คนไทยโอ้ย
เห็นพุงผู้ใดว่า
กำลังทำ fighting อยู่
ฝรั่งทำ fighting อยู่สัตว์วะ
fighting เก็บเชอรี่
ได้เต็มกะละมังยัง
ยังยัง
ยังยัง
อ่าแบบเดียวเลี้ยงก่อน อันนี้เราคน
จับดีๆน่ะเหยียบดีๆ
อันนี้เป็นพอวันนี้ ลงก่อน
ลงแล้วเหรอ พอยัง
พอพอพอ
พอพอพอวาสันวะ แล้วแต่
เละเทะพลังอย่าว่าคนใด
แล้วแต่ฝรั่ง ฝรั่งพอก็พอ
เละเทะลงอย่างนั้นก่อน
เพราะฝรั่งกิน สวนแม่ยาเมื่อเราพัฒนาไปเบิ่งกูจากเขาฉีดดกจุดบางสวนแม่ยาเนาะ
ยังมาไปดูข้างบน
สวนแม่น่ะเออไม่ได้ไปดูเลย โอ้ยฝรั่งที่ด่าคุณน่ะที่ด่าคุณน่ะอย่าโดนมานะเนี่ยอย่าโดนนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยนี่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 
นี่
เออนี่แหละ
ฝรั่งเก็บแล้วหนึ่งจานอันใหญ่ทุกคนนี่ เดี๋ยวนี้นั่งกับเมีย กินสบายสบาย
นั่งกับเมียแต่ผัวกินสบาย เพราะเมียกินไม่ได้ แหวนกินไม่ได้แต่แหวนเป็นภูมิแพ้
ใช่ไหมใช่ไหม
ผลไม้เชอรี่บอ
ใช่ไหมใช่ไหม
กินแล้วทรมาน คันลิ้นคันคอ
ใช่ไหมเนี่ย
บอ
แซ่บแซ่บ
เหลือเพื่อนน่ะ
เนี่ยเพื่อน อืม
แสบคัก แสบอยู่ผู้เดียว
สบายสบายคนไทย โอ้
สบายเลยคนไทยไม่ได้กิน ฉันกินไม่ได้จ้ะมันเป็นผู้แพ้
แต่ฝรั่งได้กินคนเดียว
กินยังไงคันคอคันตาไม่ไหวจ้ะ เลยต้องเศร้ามากินอีกเลย
คนรออีกนิดเดียวทุกคน แต่นกกินเบ็ด แต่เก็บอยู่นี่
ก็ให้นกกินหน่อยเถอะ
โอ้มีเยอะนกแต่กิน ไม่กลัว
ให้นกกินหน่อย มีเยอะๆเต็มสวนอยู่
ไปดูคำบนดูที่เมย์ด้วยมีไหม
ของแม่ดกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แซ่บบ่
อืม Ein
บ่ บ่
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นไม่แซ่บหลายเนาะ เซอรี่เซอรี่
Supply supply
เดี๋ยวเพิ่นแซ่บหลายแซ่บหลาย
อ่า
ไปกินหลายเดี๋ยวไปกินข้าวไม่ได้อีกแล้วอิ่ม
ใช่ ผมเตะ
พุงไม่แตกหรอก
ผมเจ็บ
เจ็บพุงเรากินข้าวเราต้องกินข้าวอีกขึ้นต้นไม้เสื้อสกปรกเต็มเลย
นั่นที่ฝรั่ง
พอแล้วเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เดี๋ยวมันเจ็บพุง
อืมอืมยังมาสตาร์ทกิน
ยังไม่สตาร์ทกินนะสันกินไปตั้งหลายละ วันนี้ร้อนนะวันนี้
อันนี้เป็นร้อนอากาศที่ดี
อากาศดีแห้งจ้ะวันนี้เย็นสบายนั่งอยู่สวน
นั่งสบายกินข้าวสบาย ขึ้นต้นไม้เก็บเชอรี่
เพื่อนแหละเพื่อน เบิ่งฝรั่งกินบักเชอรี่อ่างนา
<laughs> นี่
ไม่สุกอันนั้นทิ้งเลย
พอนกกินแล้ว
อ่านกกินไม่ได้ให้นกกินเถอะเมียแยะ สวนเราก็เริ่มกินเริ่มเยอะแล้วสวนแม่ก็ยิ่งเยอะยิ่งดกโอ้กินได้หมดหรอก เดี๋ยวเพื่อนน่ะ กินเชอรี่
ของเราต้นไม้ มีสองอันหนึ่งอันเป็นสุกหนึ่งอันไม่ยังมาเป็นสุกสุกที่หลัง
กินเชอรี่อ้างหน้า อ้างหน้า เอฟ ซี เหรอ
อ่า อ่า สุดยอด
สุดยอดแล้วสินะ แซ่บอยู่ผู้เดียว ฝรั่งเอาใส่จานหน่อยๆจ้ะไปให้เพื่อนสวน แบ่งให้เพื่อนสวนน้ำจ้ะ
อันนี้แต่ก่อน
เออ ไปให้เพื่อนสวนไป
ให้เพื่อนส่วน
ไปให้เพื่อนสวนจ้ะ แบ่งผลไม้เรากินแต่สวนเราไม่มีผลไม้จ้ะ <laughs> เพื่อนสวนของดีๆอะ อาจารย์ให้กลับละ
ทุกคนคนไทยบอกไม่ให้กินเยอะๆแต่ไม่ได้กินกินข้าว
ใช่ไม่ให้กินเยอะๆเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว มันเจ็บพุงเขากินแต่ผลไม้เคี้ยวเชิญเดียวน่ะ
อยากจะแซ่บแซ่บทำอะไรเมีย
กิน กินข้าวเสร็จก่อนค่อยกินทีหลังก็ได้มั้ง
โอเคนี่กินทีหลัง
เออ
โอเคทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับทุกคนที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่งบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย